Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the
สวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง somchat fishing Thailand ครับนักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับวันนี้เข้าสู่ที่ EP ที่ 289 นะหน้าบ่อดินบ่อทรายนะครับแถวภูไทรครับผมมาทางอ่างดอกกายครับผมวันนี้น่าจะลงระยะ 45 กับ 54 ครับมา test ดูว่าจะมีเจอตัว ใหญ่หรือเปล่าครับผมฝากติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับน้าชาติ ฟิชชิ่ง EP 289 ครับผม เดี๋ยวมาลงอุปกรณ์กันแล้วนะเตรียมเหยื่อแล้วครับ มาดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่าจะเหี้ยวหรือเปล่าครับผมลองติดตามรับชมครับครับผมมาลุ้นตรง หมายบ่อดินนะครับถ้าไม่ work ก็จะย้ายไปป่าปาล์มก็มีแต่ไซส์เล็กๆครับผม ลุ้นอีกสักพักครับ โอ้มีไซส์สวยอยู่ครับ โอ้ ถือว่ามีไซส์สวยอยู่ครับ มาแล้วครับไซส์สวยๆครับ ปลาเล็กครับ โอ้ มาแล้วครับไซส์สวยครับ นี่ครับผมไซส์สวยๆครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ครับผมฝนมาแล้วครับผมยังไม่ได้ตัวเลยครับผมกินอยู่นะครับ อ้าวมาด้วยเหรอ
นี่ไงมาทันพอดีเลย แบบสวย
ตัวแรกเลยเนี่ย ปลา กินตลอดนะแต่ว่ามันไม่ติด
ๆใช่ครับฝั่งนู้นก็เป็นนะ
โคตรแปลกอ่ะ
เข้าตลอดอยู่ยึกดึงจมหายจมหายแต่ไม่ติด โอ้ตัวสวยเลย
กินตลอดอยู่แต่ว่าห่างนิดนึงแต่แม่งไม่อยู่ ไม่รู้เป็นอะไร2 วันแล้ว กินแม่ง อย่างกับอะไร โอ้ จะได้กว่าจะได้ตัวเนาะ ครับโอ้โหกว่าจะได้ตัวครับ มันก็พอกินอยู่แต่ไม่อยู่ไม่ติดอะง่ายๆวัดยังไง
เข้าเรื่อยๆอยู่แต่วัดไม่ติด
เหรออ๋อ โอ้ นอนกินนี่หว่า โอ้ นอนกินเลยครับผมใช้สวยๆครับ มาแล้วไซโบมาแล้วนอนกินเลยเฮ้ย นอนกินเลย ปลา น่าจะครึ่งโล ไม่ถึงขีดเดียว ได้อยู่ ขีดเดียว มาครับผม ไปครับสวยๆครับ โอ้โหพันกันยังหมอยเลยคราวนี้ ผมตอนนี้เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงครับผม5 โมงกว่าๆก็น่าจะทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผม วันนี้กลับมากับทีมงานหลิวนะครับน้าตั้มกับน้ารองนะครับผม น้ารองอยู่ซ้ายมือน้าตั้มกลับบ้านไปแล้วครับวันนี้น้าตั้มได้ไป 5-6 ตัวอยู่ครับไซส์สวยๆนะครับผม วันนี้ไปที่หมายบ่อดินนะครับปลาเล็กกวนครับเลยย้ายมาที่ป่าปาเหมือนเดิมครับวันที่3ครับ ก็พอได้ตัวไป 2-3 ตัวครับผม กินอยู่เรื่อยๆอยู่ครับค่อนข้างอย่างห่างครับ แล้วก็เวลากินก็ปลาไม่ค่อยติดนะครับผม ไม่รู้เป็นปลาเล็กกวนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับได้ปลาตะเพียนเล็กมาตัวหนึ่งน่าจะเป็นปลาตะเพียนครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อสักแป๊บหนึ่งครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับใน EP ที่289ครับหมายป่าปามครับผมวันนี้ย้าย2หมายครับหมายบ่อดินกับหมายป่าปามมากับทีมงานเดี่ยวงบน้อยครับน้าตั้มกลับไปแล้วครับผม น้ารองอยู่ทางนู้นกำลังกลับบ้านครับผม พอดีได้ปลาน้ารองมา 3-4 ตัวครับผม แกบอกว่าได้เยอะแล้วเมื่อวานยังไม่ได้ทำกินครับเมื่อวานงัดอยู่คนเดียวครับผมเมื่อวาน ผมได้ไป4 ตัวครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราค่อยมาซ้ำใหม่ครับหมายนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปภูไซต่อครับผมเดินสายลุยอย่างเดียวครับผม เวลาว่างๆครับผมไม่อยู่บ้านเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ที่290หน้าอ่างเก็บน้ำภูไซครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับมาดูปลารวมกันครับผม
เวลากลับบ้านแล้วครับ
นะครับผม พอได้ตัวไปครับผมโอ้โห เกือบแห้วครับผมวันนี้2หมายครับผมบ่อดินครับผม กับหมายป่าปามครับผมได้ไป 4-5 ตัวครับผมวันนี้เราลองให้ปลามา 2-3 ตัวนะครับผม วันนี้ก็เกือบไม่ได้ตัวเหมือนกันครับแล้วพบกันใหม่ในวีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ